ครับเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันจันทร์นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันกับช่วงกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันกับรายการบันทึกสถานการณ์ครับแล้วก็เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านก็ได้กล่าวปราศัยเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพและคุณธรรมของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันครับท่านบอกว่าท่านยกปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นวาระแห่งชาติครับอย่างที่เราทราบกันดีครับเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งครับเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนครับที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันครับในการที่จะป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันส่วนท่านนายกเมื่อวานนี้ท่านได้ปราศัยว่าอย่างไรไปฟังกันครับ
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ปัญหาการทุจริต ส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการภาครัฐ การพัฒนาเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และการพัฒนาประเทศ รวมถึงภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ทั้งในแง่การรับรู้ของภาคประชาชนและภาคธุรกิจ รัฐบาลได้ประกาศให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อให้มีการปฏิบัติอย่างจริงจังเป็นรูปธรรม ทุกปีองค์การเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ จะดำเนินการสำรวจสถานการณ์การทุจริตของทุกประเทศทั่วโลก โดยในปีที่ผ่านมาประเทศไทยถูกจัดอันดับปัญหาการทุจริต ผ่านดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ Corruption Perception Index หรือค่า ซี พี ไอ โดยมีค่าคะแนนอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่ จากประเทศที่เข้าร่วมประเมินทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก รัฐบาลมีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบ จึงร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งยึดหลักภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวม เพื่อสร้างภาครัฐให้โปร่งใสปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และมุ่งสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริต รวมทั้งความละอายต่อการทุจริตประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ ตลอดจนสร้างจิตสำนึกและค่านิยมในการปฏิเสธไม่ยอมรับการทุจริตอย่างสิ้นเชิง โดยเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนและภาคีต่างๆ ร่วมมือกันในการลดและป้องกันการทุจริตให้ได้ผลอย่างยั่งยืน โดยได้มีการนำระบบการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือที่เรียกว่า ไอ ที เอ มาใช้ในการยกระดับธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ ครอบคลุมทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการ และองค์กรอิสระ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐนำข้อเสนอแนะที่ได้ไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงาน ให้มีความโปร่งใสและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาด้านการบริหารจัดการภาครัฐของประเทศ รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทย รวมถึงข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยงาน เข้ามามีส่วนร่วมในการยกระดับความโปร่งใสของประเทศไทยให้มีมาตรฐานในระดับสากล และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพและคุณธรรมในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ โดยร่วมกันประเมินหน่วยงานภาครัฐที่เคยติดต่อหรือรับบริการได้ทางเว็บไซต์สำนักงาน หรือทางแอปพลิเคชัน ไอ ที เอ เอส ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะมีการประกาศผลการประเมิน ไอ ที เอ ของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศให้ประชาชนทราบต่อไป ขอบคุณครับ
ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ประกาศให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นวาระแห่งชาติ แล้วก็สุดท้ายท่านก็บอกด้วยนะครับว่า
ครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและข้าราชการทุกคนนะฮะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพและคุณธรรมของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศนะครับ ประชาชนช่วยกันประเมิน แล้วก็ข้าราชการเนี่ยก็จะต้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เห็นปัญหาเห็นอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะต้องเร่งพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงสิ่งที่หน่วยงานของตนเองเนี่ยมีความบกพร่องอยู่นะครับ